ไม่หายนะ ไม่หายครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้วบวก5ใช้ดีไม่ชอบไง ชอบบวก4เอาใหม่เอาใหม่หน้าตาอย่างนี้ไม่ดี เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ กูก็ต้องมาตีกลับเหมือนเดิมอีก สงสัยผมไม่ได้นอนคืนนี้นั่งดูคนบวกอาวุธอ่ะ เห็นบ่นกันเยอะเหมือนกันนะในเพจ อันนี้นะฮะ 40% เท่ากันเลยเหรอวะเอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้มัน30บวก5มาก่อน โอ้โห ร้องอุทานโอ้โห สนุกแน่นะ สวัสดีคุณสุพจน์ครับเดี๋ยวเหลือบวก3นะโอ้โหทำไมคุณสุพจน์แม่นจัง นี่บวก5ดีๆไม่ชอบ จริงๆแล้วหน้าต่างไหนก็ตีติดแล้วเนาะมันอยู่ที่ดวงคนแหละ บวก4ขึ้นมาก่อน เฮ้ยกูไม่มีอีรูอะไรผิดประหลาดนะ บวก5ไป บวก6ไป เฮ้ยบวก7ไป ไอ้เชี่ยบวก6ติดซ้ำบวก6เฮ้ยบวก6มาบวก7มา ไอ้เหี้ยบวก7 7เฮ้ ไอ้ มาละมาละตัวจุดประกายความเดือดดาลของเรา มาละ มันมาละ วันนี้มอสนะ พ่อค้าเรา ครั้งแรกไม่ยอมติดอยู่แล้วครับ ไม่ค่อยเคยติดเลยใช่ใช่ ไอ้เหี้ยพูดจุดประกายเม็ดแรกให้เรานะ จัดไป จะไปยองไอ้เหี้ยบวก5มา6 6 6มา7 7ไอ้เหี้ยบวก7เหี้ย เหี้ย 4มาก่อน 5มา6ไอ้เหี้ย6ไม่มา4 5 6 4 5 6 6มา7ไอ้เหี้ย6ไม่มา5โอ้ยเหี้ย5 6โอ้เดี๋ยวนะ5 6 7เฮ้ย7เหี้ย เหี้ย